ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะได้มีการเน้นย้ำเรื่องของการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่ 2 อยู่ที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ 1/2568 เพื่อขับเคลื่อนกลไกบูรณาการนโยบายด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสโดยมีปลัดจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้ง 3 ฝ่ายผู้แทนอำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 9 และยังมีคณะกรรมการมาเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับได้ให้ทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานด้วยการนำนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดของนายกรัฐมนตรีเป็นฐานในการกำหนดแผนการขับเคลื่อนงานของแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องพร้อมกับให้ทบทวนนะครับว่าการดำเนินงานที่ผ่านมาเพื่อที่จะวางแผนบูรณาการปรับปรุงการขับเคลื่อนการป้องกันการปราบปรามและการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดนราธิวาสให้มีประสิทธิภาพสูงๆนะครับหรือว่าสูงสุดนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการป้องปรามนะครับการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนซึ่งก็เปรียบเสมือนผ้าขาวนะครับไม่ได้ให้เข้ายุ่งไปเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองครับ
นอกจากนี้ค่ะก็เน้นย้ำเรื่องของการนำผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษากลับคืนสู่สังคมด้วยการเพิ่มความเข้มแข็งทั้งทางกายใจไม่ให้กลับไปอยู่ในวังวนของยาเสพติดกลับมาเป็นพลเมืองที่ดีมาร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองหากชุมชนมีความพร้อมครอบครัวมีความพร้อมการแก้ปัญหายาเสพติดก็จะเกิดความยั่งยืนซึ่งในปี 2568 จังหวัดนราธิวาสถูกกำหนดให้เป็นจังหวัดนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้ท่าวังผาโมเดลนะคะแล้วก็ทวัดบุรีเป็นโมเดลค่ะ